อ่านะครับ วันนี้ขอนำเสนอเครื่องกรองน้ำนะครับ เครื่องกรองน้ำนะครับ ก็มาดูรูปร่างของโครงก่อนนะครับ โครงโครงของเครื่องกรองน้ำเนี่ยสามารถทำเองขึ้นมาได้นะครับ ก็ใช้เหล็กฉาดนะครับ แล้วก็พ่นสีซะนะครับ ไม่ให้สนิมมันขึ้นนะครับ ก็ ส่วนความกว้างความยาวความสูงเนี่ยก็กว้างคูณยาวนี่สามสิบเซนติเมตรนะครับ ส่วนสูงนี่สามสิบห้าเซนติเมตรนะครับสูงนิดนึงนะครับ ส่วนตรงนี้สามารถขยับได้นะครับ เพื่อเลื่อนขึ้นลงเลื่อนลงได้นะครับ ว่าแล้วแต่ว่าเราจะให้ถังพักน้ำของเราเนี่ยอยู่สูงหรืออยู่ต่ำนะครับยิ่งสูงมากก็อัตราการไหลของน้ำก็จะเร็วขึ้นนะครับ ก็เรามาดูส่วนประกอบเบื้องต้นนะครับ อันแรกนะฮะของเครื่องกรองน้ำเนี่ย ของเราก็จะใช้เครื่องกรองน้ำนะครับ แบบชนิดที่เป็นไส้กรองนะครับโพลีโพรพิลีนนะครับโพลีโพรพิลีนเป็นกรองกรองอันแรกนะฮะเป็นกรองหยาบนะครับ ส่วนตัวประกอบที่สองเนี่ยก็จะละเอียดขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็เป็นกรองเซรามิกนะครับ กรองเซรามิกเนี่ยสามารถกรองได้ ศูนย์จุดห้า ไมครอนนะครับ ส่วนโพลีโพรพิลีนตัวนี้นะครับ กรองได้ห้าไมครอนนะครับ นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นกรองคาร์บอนนะฮะก็จะเป็นดักจับ ดักจับกลิ่นพวกกลิ่นเชื้อโรคต่างๆนะครับสามอันนะฮะ ส่วนถังถังพักน้ำเนี่ยเป็นโพลีเอทิลีนนะครับ ก็ สามารถ ส่วนส่วนประกอบของมันเนี่ย มันสามารถรับน้ำที่ได้ น้ำที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับ ไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาดูขั้นตอนการเตรียมน้ำนะครับ เราก็จะตักน้ำนะครับ มาจากลำธารที่ ที่เกิดอุทกภัยขึ้นนะฮะตักมาประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะ แล้วก็ ส่วนประกอบของเราต้องใช้คลอรีนนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งขั้นตอนก่อนนะครับ เชื้อโรคเนี่ย แล้วก็ดูดนะฮะ ดูดคลอรีนนะครับ เข้ามา สิบเก้า มิลลิลิตรนะครับ หรือประมาณ หก ช้อนชานะครับ มาผสมกับน้ำนะครับ ผสมเข้าไปนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้เรายังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องให้คลอรีนเนี่ยฆ่าเชื้อโรคซะก่อนหนึ่งครั้งก่อนนะฮะ ใช้เวลาหนึ่งคืนนะฮะ เอาไปตั้งทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ อันนี้เป็นน้ำที่เราเตรียมไว้นะฮะ เราก็จะมีน้ำที่เราเตรียมไว้หนึ่งคืนแล้วเนี่ย มาสำรองไว้แล้วนะฮะ ขอน้ำหน่อย นะครับ อันนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งคืนนะครับ ยังมีกลิ่นบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนมากเชื้อโรคส่วนหนึ่งก็ก็ก็ตายหมดแล้วนะฮะ ที่เหลือก็เอามาใส่เครื่องกรองน้ำของเรานะครับ อ้าวหยุดก่อนหยุดก่อน